จะเอาไปเป็นมะลิงงงน้อง มันลงมาแนมาลงบองแบงงองแงงงแงงชีวิตเธอ มันนาง โอ้ยรอจังใดวะลงลืมล่ะ
ก่อนบ่
บ่ให้แต่เอื้อย ให้แต่เอื้อย
สิ
แบบนี้ก็ได้
แต่หนูเคยเห็นงูใหญ่
อยู่ไสงู
ป่าอยู่ป่าอันบ่แม่นอยู่อันนี้อยู่เฮือนคนน่ะแม่
อืม
ปลูกจักต้น
สองต้นนี่ละ
โอ้เจ้ามาปลูกตอนไหน
ใกล้สิขึ้นป.3ล่ะ
เอ๊ะ
ใกล้สิขึ้นป.1ล่ะบ่กูนี่ล่ะ
นี่ครับ อย่าไปจับผู้บ่าว นี่ผมปลูกอยู่ทั้งลม
คือว่าให้เขาตัดไปเลย
มานี่ก่อนมาหลอก
เต้นนำติล่ะ
หางว่าเป็น มันเต้นพร้อมกันบอก
อืม เออ
เพลงก็ฮ้องเพลง
เออ
เพลงบ่ลองก็ไกล
เออเออโอเคโอเคเอา
ไปเอาไปเต้นที่กองทางงาทางงาทางงางางาทางงาทางงาทางงา
เกิดเองหรือปลูกเนี่ย
เกิดเองครับปลูกผู้เฒ่าปลูกไอ้กันสัตว์พิษ
หน่อมันหน่อมันเอาไปกินได้
นะจังกันหู้
อืม
เธอ
การเดียวกำลัง
เท่านี้บ่สปริง